ท่านผู้ชม วันนี้ จะอัปเดตเรื่องน้ำห้วยสะเคท่านผู้ชม วันนี้ก็สวัสดีกันตอนเช้าเวลา9 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูน้ำในห้วยสะเคเพราะว่าฝนตก ให้บ้างนิดหน่อยนะครับ รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงน้ำ ก็ วันนี้จะอัปเดตเรื่องน้ำ เพราะว่า หลายครั้งแล้วที่เข้ามาแล้วมีแต่ก้อนหินนะครับวันนี้มาดูห้วยตะเคมาดูน้ำมาดูป่าดิบชื้น ที่มีน้ำหล่อเลี้ยงอย่างสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ที่เห็นนี่ดูเตียนๆไปนะครับเพราะว่าเขามีการถ่ายทำภาพยนตร์ ระดับโลก <laughs> วันนี้เขาหยุดผมก็เลยมาอัปเดตเรื่องนี้สัก10 นาที ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ผมอยู่ที่ บ้านห้วยโต้ตำบลทับปริก อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่นะครับ อยู่ในป่าดิบชื้นอยู่ในเขตอนุรักษ์ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจานะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 4 ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ ตรงนี้ ก็ดูจะเตียนๆไปท่านผู้ชมเพราะว่ามีการถ่ายทำภาพยนตร์ ระดับโลก หนังจอใหญ่นะครับหนังฟอร์มใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็นหนังต่างประเทศผมก็ไม่ทราบเพราะว่า เรื่องอะไรนะครับวันนี้ตั้งใจมาอัปเดตเรื่องน้ำกลับคืนมาแล้วหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันสิ ครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ ที่นี่ห้วยสะเค คลิปที่แล้วไม่มีน้ำนะครับได้ชมท้องห้วยท้องคลอง ได้ชมท้องลำห้วยชมก้อนหินดำก้อนหินขาวนะครับแต่วันนี้ ก็มีน้ำมาต่อเติม มาเพิ่มเติมมาเติมเต็มท่านผู้ชมนี่ ท่ามกลางป่าดิบชื้น แล้วก็จะมีน้ำที่หล่อเลี้ยงลำห้วยสะเค เป็นน้ำที่ใส ปิ๊งเลยนะครับนี่ ถือว่าวันนี้เป็น ธรรมชาติ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ความพร้อมความอุดมสมบูรณ์นะครับมีทั้งป่า มีทั้งน้ำที่ไหลออกมาหล่อเลี้ยงนะครับนี่ท่านผู้ชม นี่คือ ฤดูฝนที่ย่างเข้ามานะครับ วันนี้ไม่ต้องระแวงทากเลยท่านผู้ชมเพราะว่า คณะถ่ายทำหนังคงจะเอาไปหมดแล้วนะครับทาก เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่า มี ความอุดมสมบูรณ์สักแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่า ผ่านแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่เยอะ แต่ ก็มีน้ำที่หล่อเลี้ยงลำธารแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นมุมที่สวยงามมากนะครับตรงนี้ เพราะว่า ติดกับลำห้วยกับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ เป็นไฮไลท์ที่สวยงามนะครับก็เป็นจุดเด่นถือว่า มีการถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ แล้วก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่ถนนลาดยางนะครับก็ประมาณ200 เมตรก็ถึง ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมหรือว่ามาถ่ายทำภาพยนตร์ ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียว ช่วงนี้ ถือว่า อะไรโชคดีจริงๆนะครับภาพยนตร์มาถ่ายทำแล้วก็มีน้ำ ไหลตลอดลำห้วยตะเคนะครับก็ถือว่ามีความ สมบูรณ์จริงๆครับ นี่ ทากคงจะไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าดูถนนหนทางทางเดินรู้สึกว่า จะเตียนเป็นพิเศษนะครับ นี่คือป่า ดงดิบ ป่าดิบชื้นนะครับท่านผู้ชม เมื่อสัก ครู่นี้นะครับท่านผู้ชม ผมผ่านมาตรงนู้นเป็นลำห้วยแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็จะมีลำห้วย ที่มีน้ำนะครับ นี่คือภาพของป่าดิบชื้น ยามหน้าฝนนะครับหน้าฝนนี่ มืดครึ้มนะครับแต่ว่าไม่ตกนะครับฝนที่จังหวัดกระบี่2 วันแล้วนะครับที่ฝนไม่ตก แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาในป่าดิบชื้นก็ถือว่าเป็น ธรรมชาตินะครับเราได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงนก แล้วก็เห็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความเขียวขจีเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า นี่คือสุดยอดของสุดยอดนะครับ ผมก็เดินทางไป เพชรบุรีเสีย กี่วัน 5-6 วันเกือบอาทิตย์นะครับ เกือบสัปดาห์ ก็ถือว่าเดินทางกลับก็ได้ คลิปติดไม้ติดมือมาฝากท่านผู้ชมนะครับ <coughs> ตลอดระยะทางหรือว่าอยู่ที่นู่นก็ ไปเที่ยวชมตรงไหนก็ได้ถ่าย คลิปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ ให้มีความเพลิดเพลินนะครับ ไม่ใช่จะเอาอะไรมากนี่ <laughs> อย่าคิดอะไรมาก ขอให้มีแต่ความเพลิดเพลินมีความสุขเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่คือป่าดิบชื้นนะครับ ป่าดงดิบ นี่คือ ป่า ดิบชื้นนะครับนี่ท่านผู้ชม ลักษณะของป่าดิบชื้นนี้ ถ้าจะเทียบนะครับถ้าเทียบกันนะเทียบกับป่าภาคกลาง หรือว่าป่าเบญจพรรณภาคกลางนะครับแต่ก็ ทุกที่แหละครับก็จะมีป่าดิบเขา ก็จะอาจจะเป็น ไม้อีกอย่างหนึ่งเช่น ที่เชียงใหม่เนี่ยป่าดิบเขาก็จะเป็น อยู่ที่สูง อาจจะมีแต่ ไม้สัก หรือว่า ไม้ชนิดอื่นๆเป็นป่าดิบเขานะครับ หรือว่าป่าสนเขาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นแถวภาคกลางกาญจนบุรีนะครับ ก็จะเป็นป่าเบญจพรรณนะก็จะที่สูงก็ จะมีไม้ที่ หลายชนิดที่มีอยู่นะครับ ถ้าเช่นภาคกลางอย่างนี้ ป่าเบญจพรรณก็จะมีไม้เต็งไม้รังนะครับ มีไม้ไผ่มีไม้รวกนะครับ เวลาถึงฤดูแล้ง ที่แปลก ไปกว่าภาคใต้นะครับเมื่อถึงฤดูแล้งก็จะ ผลัดใบนะครับผลัดใบไม้เต็งไม้รังก็จะเหลือแต่ กิ่งก้าน ลุ่งไปหมดเลยนะครับ แล้วไฟก็ติด ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไม้ เต็งไม้รัง ไม้ประดู่ชิงชันไม้เต็งไม้ซาก ไม้มะค่าแต้มะค่าโมงนะครับ แต่ถ้าหากว่ามาเปรียบ กับ ถ้าเปรียบกับป่าดิบชื้นป่าภาคใต้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้นี่คือ ป่าดิบชื้นหรือว่าป่าดงดิบนะครับ นี่คือถ้าเปรียบเทียบไปเป็นแถวภาคกลางก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ป่า แถวภาคกลางนี่จะเวลาไฟติดนี่ก็จะเพิ่มความโล่งนะครับแถวป่าเต็งป่ารัง แต่ว่าป่าภาคใต้นี้ ไฟไม่ติดนะครับเนี่ยอยู่ลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมจะติดได้ยังไง เพราะว่ามีแต่ความชื้น มีแต่ความเขียวสดตลอดท่านผู้ชม เพราะว่า ป่าดิบชื้นนี้ไม่ค่อยผลัดใบนะครับไม่เหมือนกับป่าภาคกลาง ผลัดแต่ผลัดทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพราะว่ามีความชื้นสูงเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า จะมีความเขียวตลอดเลยครับท่านผู้ชม ไม้ที่พบมากนะครับที่พบบ่อยที่อยู่พื้นที่เสมอก็เป็นปออีเก้งนี่ครับ ปออีเก้งนี่ก็จะอยู่แถวภาคกลางก็มีเยอะนะครับที่ว่าไป เที่ยวตามป่าเบญจพรรณนี้ก็จะมีเยอะ เป็นไม้เนื้ออ่อนเป็นไม้เบิกนำนะครับ แล้วก็เป็นไม้ นี่ครับชนิดนี้ครับ ต้นชก ต้นชกก็จะพบได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับต้นชก ถ้าเข้าไปในริมที่มีความชื้นที่มี ลำห้วยใหญ่ๆนะครับก็จะพบเห็น วันนั้นไปที่ ถ้ำตลอดใหญ่ถ้ำตลอดใหญ่นะครับก็จะพบ ไม้ลักษณะนี้เลยนะครับนี่ ก็มี ไม้ หลายชนิด แต่ที่ภาคใต้นี้ก็จะมีนี่เต่าร้างนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเต่าร้าง ที่ภาคกลางก็มีนะครับเต่าร้างนี่ แล้วก็ต้นพลนะครับต้นพลก็มี อันนี้เป็นต้นพลนะครับนี่ท่านผู้ชม ก็ถือว่าไม้ชนิดนี้แล้วก็หวายนะครับตรงนี้ไปพบที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่คล้ายคลึงกัน แต่ว่า เป็น ไม้ที่ เป็นพื้นที่ที่แตกต่างกันนะครับ พบแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ พบแล้วครับท่านผู้ชม สิ่งที่เป็นธรรมชาติ เมื่อ1 ปีผ่านไปนะครับนี่คือ หวายห่วยนะครับหวายห่วยหอนกฮูก แล้วก็ออ่างแล้วก็ยอยักษ์ไม่ใช่เลยครับ หวายห่วยหอนกฮูก วอแหวนยอยักษ์นะครับ หวายห่วยนะครับนี่ ต้นก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ แล้วเมื่อถึง ฤดูกาล1 ปีผ่านไปก็จะให้ลูกให้ผลเป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่ง ที่อยู่ขึ้นทั่วเลยครับตามป่าดิบชื้น นี่ กินได้นะครับแต่ต้องให้ ลูกมันสุก พองให้ดีนะครับ นี่คือผลไม้ ป่า ลูกหวายห่วยนะครับ ถ้ากินแล้วนี่รสฝาดฝาด เวลาสุกนี่จะพองนะครับ จะพอง ถ้าดู ตอนนี้ขณะนี้นะครับก็ยังอ่อนอยู่ท่านผู้ชม ก็อีกประมาณสัก2 สัปดาห์3 สัปดาห์ก็ สามารถที่จะ กินได้นะครับ ก็เมล็ดใหญ่มากนะครับมีเนื้อเยื่อนิดเดียวนะครับนี่ หวายห่วย นี่ท่านผู้ชม ต้นสูงนะครับอยู่กับพื้นดินนี่เพราะว่าหวายนี่จะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ3 เมตรความสูงจากพื้นดิน นี่ครับความสูง ก็ถือว่าโชคดีวันนี้ได้เห็น ผลไม้ตามธรรมชาติที่อยู่ในป่านะครับนี่ ครับก็เป็นป่า ดิบชื้นนะครับ เป็นป่าดิบชื้น ที่ มีไม้ ปะปนกันอยู่ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนนะครับ รวมไปถึง ไม้ตระกูลหมาก ไม้ต่างๆที่มี หลายหลากพันธุ์นะครับ ครับ ท่านผู้ชม ป่า ดงดิบ หรือว่าป่าดิบชื้น ก็จะมีลักษณะที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ตั้งแต่ หน้าฝนนะครับ หน้าฝน แล้วก็ผ่านไป จนถึงหน้าแล้ง พื้นที่บางส่วนนะครับพื้นที่บางส่วนก็จะได้รับแสงแดดบ้าง ไม่ได้รับแสงแดดบ้างนะครับเพราะว่า เรือนยอดด้านบนนะครับของป่าดิบชื้นนี่ จะมีลักษณะนี้นะครับนี่ จะมีลักษณะที่มีไม้ที่หนาแน่น แล้วก็มีเรือนยอดที่สูงเต็มไปหมดนี่ ฉะนั้นเมื่อเวลาแสงแดดหรือว่าแสงอาทิตย์ส่งลงมาเนี่ยส่งได้เป็นบางช่วงเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่สามารถส่งถึงดินได้ ผิดกับป่า เบญจพรรณหรือว่าป่าแถวภาคกลางนะครับ หรือว่าป่าแล้งเขาเรียกว่าป่าแล้ง ป่าดิบแล้งอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นป่าเบญจพรรณ มีไม้ไผ่มีไม้รวกอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นพื้นที่โล่ง โล่งแล้วก็เวลาแสงแดดส่งมาก็จะทั่วถึงนะครับ ทุกซอกทุกมุมนี่จะถูกแสงแดดหมดแต่ถ้าเป็นป่าดิบชื้นหรือว่าป่าดงดิบ ท่านผู้ชมดูพื้นดินจะเปียกอยู่ตลอด จะชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ ตรงนี้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนเลยทีเดียว ป่าแถวภาคกลางป่าเบญจพรรณกับป่าดิบชื้นนะครับ ไม้ก็ ถือว่าเนื้ออ่อนก็มีเยอะนะครับนี่เป็นไม้มันช้างไม้สมพง ถือว่ามีเยอะเลยทีเดียว จะขึ้นไปด้านบน ที่สูงก็จะพบกับไม้ ตะเคียนตะเคียนรากตะเคียนทอง ตะเคียนหิน ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากพื้นที่ต่ำก็จะมี ตระกูลหมากตระกูลหวายนะครับ ก็ถือว่า พื้นที่ป่าดิบชื้นก็มี หลากหลายเลยทีเดียวรวมถึงเถาวัลย์ต่างๆท่านผู้ชม ตอนนี้ดูแล้วจะ รกสักหน่อยตรงนี้เพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นฉากภาพยนตร์ที่กำลังจะถ่ายทำอยู่นะครับนี่ ก็จะเห็นว่าจะมีเอาไม้เอามาตั้งไว้นะครับ นี่เขาถ่ายทำภาพยนตร์ ดูให้เป็นรก ให้เป็นรกชัด รกทึบ เป็นป่าโบราณประมาณนี้แหละครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ครับ ขอบคุณที่กดติดตาม อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ลุงสะวิสห์ด้วยนะครับ <laughs> ก็นี่คือป่าดิบชื้น มาอัปเดตเรื่องน้ำห้วยตะเข้ ตอนนี้น้ำเริ่มไหลมาแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นฉากทำภาพยนตร์ระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่จังหวัดกระบี่ พื้นที่จังหวัดพังงา เขาเรียกว่าหนังใหญ่เข้ามานะครับ รายได้ก็กระจายนะครับ ครับ ขอบคุณที่กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ อย่าลืม เดี๋ยวคลิปหน้าพบกัน สำหรับคลิปนี้ยุงเยอะ ขออนุญาตบายบายก่อน บายบาย พบกันคลิปหน้านะครับ